สวัสดีครับวันนี้มาแนะนำอ่าง แบบฝังนะครับผมอ่างวงกลมนะครับรุ่นนี้จะเป็นรุ่น E ศูนย์ หนึ่ง นะครับเป็นอ่างวงกลมแบบฝังนะครับผมวัสดุที่ใช้ผลิตนะครับเป็นอะคริลิกอย่างดีนะครับผม อ่าอะคริลิกรองฐานด้วยไฟเบอร์นะครับแข็งแรงแน่นอนครับตัวโครงสร้างจะเป็นโครงสแตนเลสนะครับรับน้ำหนักได้ถึง สามร้อยถึงสี่ร้อย กิโลเลยนะครับผม ภายในอ่างนะครับผม อาจจะลงให้ดูนะครับผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับตัวอ่างนี้ไซส์ หนึ่งจุดสอง เมตรนะครับ นั่งสบายเลยครับ ไม่มีปัญหาครับแช่สบายตัวได้เลยครับ หรือว่าไซส์เล็กกว่านี้ก็ได้นะครับมีเลือกมีให้เลือกตั้งแต่หนึ่งเมตรถึง หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดห้า เมตรเลยครับรุ่นนี้ อ่าทีนี้มาดูฟังก์ชันของตัวอ่างบ้างนะครับมีอะไรบ้าง อ่าฟังก์ชันตัวอ่างนะครับประกอบด้วย ก๊อกน้ำร้อนน้ำเย็นนะครับเข้ามานะครับตัวอ่างมีฝักบัวนะครับแล้วก็มีก๊อกน้ำนะครับก๊อกน้ำทรงวินเทจนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวสวิตช์ปรับระหว่าง ฝักบัวก๊อกน้ำนะครับผมเดี๋ยวลองมาดู ระบบน้ำเปิดดูกันนะครับตัวนี้เป็นตัวสวิตช์ระหว่างฝักบัวนะครับเดี๋ยวออกฝักบัวนะครับผม อ่าฝักบัวนะครับฝักบัวยาว หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับสบายมากยืนอาบได้สบายเลยนะครับเปลี่ยนได้นะครับหัวเปลี่ยนได้ห้าระดับนะครับตัวฝักบัว ฟังก์ชันต่อไปจะเป็น ถ้าสมมติว่าใครเปิดน้ำทิ้งไว้นะครับกลัวแช่กลัวน้ำล้นไม่ต้องมีปัญหานะครับเพราะตัวนี้มีระบบน้ำล้นนะครับ ตัวน้ำล้นตัวน้ำล้นตัวนี้นอกจากจะทำหน้าที่เป็นน้ำล้นนะครับทำหน้าที่เป็น pop-up ด้วยนะครับเดี๋ยวปิดเดี๋ยวปิดน้ำก่อนนะครับขออนุญาตปิดน้ำก่อน ทำหน้าที่เป็น pop-up ไว้ระบายน้ำด้วยนะครับตัวนี้ครับ อ่า ใช้งานง่ายครับแค่หมุนครับ ปิดเปิดระบายน้ำได้ครับ สะดวกสบายครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับอ่างรุ่น E ศูนย์ หนึ่ง นะครับผม ใครสนใจนะครับสามารถสอบถามเข้ามาได้ครับหรือว่าสนใจเป็นอ่างรุ่นอื่นๆนะครับแบบตั้งพื้นแบบลอยก็มีครับหรือว่าเป็นรุ่นแบบเข้ามุมทางเรามีให้เลือกมากกว่าร้อยรุ่นนะครับ สนใจสามารถติดต่อเข้ามาทางด้านใต้ลิงก์ได้เลยนะครับเรามีทีมงานผู้เชี่ยวชาญให้คำปรึกษาครับเข้าปรึกษาเข้ามาก่อนได้ครับปรึกษาได้ทุกเรื่องนะครับและอย่าลืมนะครับที่สำคัญอย่าลืม add ไลน์เวอรี่บาร์นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ